พบกับ Ford เก๋ Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้เก๋จะพามาดูรถสีแดงทางด้านหลังนะคะ ว่าแต่งแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ รถที่เห็นนะคะ เป็น Ranger นะคะ XLT 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะคะ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะ แต่งหน้า F150 Spider เป็นแบบไหนคะ เรามาอยู่ในส่วนของบนฝากระโปรงเลยนะคะ บนฝากระโปรงของตัวนี้นะคะ เราเรียกว่ากระโปรงทรงฟิตนะคะ สีแดงนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้แรดนะคะ ตามลงมาเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวหนังสือ Ranger เป็นตัวอะคริลิกนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มาในส่วนของตัวชิ้นหน้าชิ้นใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นชุด F150 Spider นะคะ ในส่วนของชุด F150 Spider นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวอักษรนะคะ FORD ตัวนี้เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ตัวไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ ตัวไฟจิ๋วนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีเหลือง ส่วนคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนในชุดก็จะประกอบไปด้วยอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ C นะคะ ถ้า F150 Spider นะคะ ตัวไฟ C จะเป็นไฟ C เล็กนะคะ แล้วถัดลงมานะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ มาในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟของ XLT นะคะ จะเป็นไฟของตัวไฟจะเป็นไฟของโปรเจคเตอร์นะคะ เราก็ทำการอัปเกรดนะคะ ให้เป็นไฟมาแตงนะคะ เป็นโคมมาแตงนะคะ ในตัวโคมของมาแตงก็จะพร้อมมีคีบ 3 ขีดนะคะ มีไฟ daylight นะคะ ส่วนลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วของคันนี้นะคะ เป็น Redeye นะคะ แล้วก็ส่วนวงแหวนนะคะ ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งลูกแก้วแล้วก็วงแหวนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะว่าตกแต่งอะไรไปบ้างค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเลือกแบบไม่มีหมุดนะคะ ก็ในส่วนของคิ้วล้อก็มาพร้อมกับตัว F150 Spider นะคะ มาในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กและยาง แม็กเราทำการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นแม็ก16 นะคะ พร้อมด้วยยางของตัวฮันคุกนะคะไซส์ยางอยู่ที่ 26570 R16 นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแก้มข้างนะคะ แก้มข้างของตัว XLT ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ เราก็ทำการติดตั้งให้เป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นดำเงานะคะ อันนี้มาจากโรงงานนะคะ ถัดมาอยู่ในส่วนของทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นราวหลังคานะคะที่ติดตั้งให้นะคะ เพิ่มความสวยนะคะ แล้วก็ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มาในส่วนของตัวกันสาดก็จะให้ทั้ง 4 ประตูนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มนะคะ ฟิล์มเราให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมทุกคันนะคะ มาในส่วนของเบ้ารองมือกันรอยคันนี้ก็ติดตั้งเป็นดำเงาเช่นกันนะคะ มาถัดลงมาเลยค่ะ มาในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ หรือว่ามีการอยากได้ออกแบบลายสติกเกอร์เราก็สามารถทำให้ได้นะคะ ส่วนคันนี้ก็เลือกเป็นชื่อของลูกค้าแล้วก็ตัดกับตัว อักษร Wildtrak นะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวฝาครอบฝาถังน้ำมันชุดครอบนะคะของคันนี้นะคะ เรามีให้รอบคันนะคะ แล้วก็คันนี้ก็เป็น ดำเงานะคะ มาถัดมาในส่วนของ กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแขนยาวนะคะของ Outlander นะคะทรงนี้จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ เท่มากยิ่งขึ้นนะคะ แข็งแรงนะคะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ มาอยู่ในส่วนของด้านท้ายด้วยนะคะ ว่า ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว Raptor นะคะ เราไปดูกันทางด้านท้ายรถกันค่ะว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาถัดมาในส่วนของตัว ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นโคมไฟรมดำนะคะ ตัว C นะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ มาในส่วนของฝาท้ายนะคะ ก็จากด้านข้างนะคะ ก็สติกเกอร์ก็มาอยู่ในฝาท้ายด้วยนะคะ พร้อมกับเบ้ารองมือสีดำเงานะคะ แล้วก็ส่วนคันนี้นะคะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คันนี้ก็จะติดโช้คฝาท้ายให้ด้วยนะคะ โช้คฝาท้ายนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็เปิดฝาท้ายก็ช่วยในเรื่องของการ ผ่อนแรง ของเราด้วยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวกันชนท้าย XLT รุ่นนี้นะคะ มีกันชนท้ายมาแล้วนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะสองข้างเลย แล้วก็ ตัวบอลลากเรือนะคะ แล้วก็รุ่น XLT ตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายให้มาอยู่ในชุดของตัวกันชนของ Outlander นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พร้อมทั้งตัวกล้องบันทึกหลังนะคะ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าตกแต่งอะไรไปบ้างค่ะ อยู่ภายในห้องโดยสารของ XLT 4 ประตูนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ เรามาพร้อมเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีเทาดำนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดนะคะ พร้อมด้วยหน้าจอ แบบสัมผัสนะคะ 8 นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ ให้กับคุณลูกค้า แล้วก็มีช่อง USB ให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็ส่วนพวงมาลัยนะคะ ของรุ่นนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ Ford นะคะ ให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ พร้อมด้วยนะคะของรุ่นนี้นะคะ จะมีตัว Cruise Control นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายลดการเมื่อยล้านะคะสำหรับให้คุณลูกค้าเวลาขับรถทางไกลนะคะ แล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวของชายประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น scuff plate กันรอยนะคะ เวลาขึ้นรถก็กันรอยขีดข่วนให้กับตัวรถด้วยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะให้เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอกเลยนะคะ ค่ะ ก็จบการรีวิวของตัว XLT 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็ลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะ การตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือมีสไตล์การตกแต่งเป็นของตัวเองนะคะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะ สามารถโทรปรึกษาเก๋ได้นะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 นะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัว เพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจนะคะ Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ เป็น Ford เก๋ Channel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะพามาดูนะคะ Ranger คันไหนรุ่นไหนนะคะ ที่แต่งพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ